ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่โฮคังเงะได้มาตั้ง สามหมื่น ดวงตาโอ้โห ยมทูตเหงื่อตกหน้าอย่างเครียดเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในครั้งที่แล้วนี่เราก็พาไปดูการต่อสู้รอบดึกได้เห็นไปเลยว่าแต่ละคนนี่ส่วนมากจะใช้เจ้าไก่ชนสุดเทพมาต่อสู้ในช่วงเวลากลางดึกอันตรายสุดๆกันเลยทีเดียววันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของช่วงเย็นๆผู้เล่นก็ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวนะดีเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ก็เก็บ ranking ได้ แปดพันเจ็ดร้อยหก ครั้งครั้งที่แล้วนี่ประมาณเกือบจะ แปดพัน ใช่ไหมเก็บมาได้เยอะเหมือนกันนะกว่าจะถึงระดับ Mystical Glory นี่หนทางก็อีกสักพักแล้วก็ตอนนี้พี่เก็บดวงตาได้ เก้าหมื่นห้าพัน ทยอยเก็บไปเรื่อยๆอีกไม่นานก็คงจะได้เจ้าไก่โฮคาเงะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เจ้าลิงไก่ชมพูแล้วก็เจ้าไซตามะเจ้าลูกเจี๊ยบต่อสู้กันอีกตอนนี้ผู้เล่น แปดพัน กว่าคนเอาเจ้าลิงไก่ไซย่าสู้เลยละกันนะสู้ออนไลน์เลยเพื่อนเพื่อจะได้เห็นหน้าเวอร์ๆของพวกตัวใหม่โอ้โห คู่แรกก็ disconnect <laughs> โอ้โห ปะทะเจ้าไก่โฮคาเงะคู่แรกเลยล่ะเนี่ยลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่โฮคาเงะโอ้โห สวัสดีเพื่อน โอ้ซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วโดนไป พลังหน้าอกกระแทกชาร์จพลังบอลเกงกิเฮ้ยเริ่มมาเจอหน้าเหวอตัวใหม่ครับผมเอาไปกิน เฮ้ยโอ้โห หน้าโคตรเท่เหวอแบบเท่ๆครับผม และแล้วเจ้านี่ก็สลับร่างหนีไม่ทันตอนนี้พี่ก็เลเวล แปดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด กันแล้วนะทุกคนลืมบอกไปเลยว่าเก็บเงินได้ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านขาดอีกประมาณ สามแสน ล้านนะผม <laughs> เราก็จะอัพเจ้าตัวนี้ได้เดี๋ยวยังไงพี่ก็จะลองพยายามเก็บแม่เก็บเงินกันด้วยนะแต่ช่วงนี้ขอเก็บ ranking ไปก่อนละกันเปลี่ยนด่านลุยตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยเจอเจ้าลูกเจี๊ยบโคตรลูกเจี๊ยบไซย่าลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่าตัวน้อยอู้ เลือด แปดพัน อย่างนั้นเหรออืมแปลกๆนะเนี่ยลุยยา พลังหมัดนี่ลูกบอลยักษ์เก่งกิเอาบอลยักษ์ไปกินซะไม่ โอ้โห เริ่มมาชนะสองครั้งแม่เจ้าลิงไก่ไซย่าขอให้นายชนะแบบนี้ตลอดไป <laughs> เฮ้ยนี่มันอะไรเอ่ยเหมือนจะมี achievement วิ achievement อันนี้ชนะเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่าสามด้วยการใช้ลิงไก่ไซย่าสี่ในโหมดออนไลน์ครับผมได้มาตั้ง สามหมื่น ดวงตาโอ้โห ดวงตาเยอะอะไรขนาดนี้เฮ้ยดูสิตอนนี้เรามีดวงตาอยู่ หนึ่ง แสนสองหมื่นห้าพัน กันแล้วนะหนทางสู่ไก่โฮคังเงะอีกไม่ไกล แม่มีความสุขจริงๆ เปลี่ยนด่านหน่อยสิ โอ้โหเจ้าไก่ยมทูต ลิงไก่ไซย่าปะทะยมทูตแห่งความตาย นายไม่มีทางเอาวิญญาณของฉันไปได้แน่นอน ฉันจะน็อกเอาท์แกเอง อย่าพลังเตะยมทูต โอ้ย ชาร์จบอลหน่อยเพื่อน นี่ลูกใหญ่โต ปล่อยไป ยมทูตเหงื่อตก หน้าอย่างเครียด แม่เพิ่งเคยเห็นหน้าแบบนี้ มีแต่ตัวใหม่ๆที่มารับพลังของเรา เก่งกาจโคตรๆเอาละลุยต่อครับผม ใช้เจ้านี่จนกว่าจะพ่ายแพ้ละกันนะ นี่มัน ลิงไก่ไซย่าอีกแล้ว ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะอุ้ยโคตรลิงไก่ไซย่ารุ่นพี่ มิสติคอลกอรี่ซะด้วย ไม่ทักทายเลยนะเพื่อน เอาหน้าอกไปรับลูกเตะของมัน โอ้โห สงสัยเราจะได้ตายแน่นอน โอ้ย ไม่นะเพื่อน ยอมแพ้ก็ได้เอือ ไม่ไหวจริงๆ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ไม่เสียเงินหรอกนะ เพราะความต่างของเลเวลแบบนี้ไม่กลัว เดี๋ยวเล่นอีกละกัน <laughs> อุ้ย ลูกเจี๊ยบตัวน้อย ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะลูกเจี๊ยบตัวน้อยไซย่า ฉันแข็งแกร่งนะเพื่อน เกรงกลัวฉันหรือเปล่า แม่พลังเต็มเปี่ยมจริงๆตัวฉัน อย่าลูกเตะกับพลังหมัดลูกเจี๊ยบ อุ้ย defense เราหนากว่านิดหนึ่ง โอ้โหย ยังไง โอ้ย เกือบตาย มา เดี๋ยวดูเจ้าลูกเจี๊ยบหน้าเหวอกันหน่อยสิหืมหิมะตกซะด้วย โคตรสวย ว้าว ลูกเจี๊ยบใจสู้ เอือ มา เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้เจ้าไก่ไซตามะกันนิดหนึ่ง ดูซิว่าคู่ต่อสู้จะเลเวลสูงขึ้นหรือเปล่าเอ่ย ชนะ เก้าสิบเก้า ครั้ง แพ้ หก ครั้ง แบบนี้เจอไก่ซักผ้า เจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัด กับไก่ซักผ้าริมถนน อ่าฮะความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอโทษที่ต้องต่อยนะป้า อย่าผ้าถุงหลุด <laughs> อู้อย่าลืมทักทาย สวัสดี ปรื๊ดสามร้อยสิบหก เอ็กซ์ พี อืม เจ้าไก่ไซตามะ ยังไงก็แข็งแกร่งสุดๆ นึกภาพเจ้านี่พ่ายแพ้ไม่ออกเลยนะ อุ้ย เจ้าไก่แดง เจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่แดง ฉันแนะนำให้นายเปลี่ยนแม่สายพันธุ์ของตัวเอง เพราะว่าไม่ค่อยจะเก่ง <laughs> โอ้โห ขอโทษด้วย ปรื๊ด เอ็กซ์ พี สามร้อย แล้วก็จะมาเล่นเจ้า ตัวนี้กันสักนิดหนึ่ง ลูกเจี๊ยบไซย่ากันต่อครับผม ตัวนี้ก็ชนะไปแล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า ครั้ง พ่ายแพ้มา สองร้อย กว่าครั้งด้วยนะ อุ้ย เจอเจ้าลูกเจี๊ยบตัวน้อย โคตรรุ่นน้องเลยนะเนี่ย โคตรลูกเจี๊ยบไซย่าปะทะสุดยอดไก่ลูกเจี๊ยบ รีแลกซ์ซะ เจ้าลูกเจี๊ยบตัวน้อย แล้วก็พ่ายแพ้ไปซะเถอะ อย่า โอ้โห หุยอึดเหมือนกันนะเรา เฮ้ย ยังไงก็ไม่รอด level up กระฉูดนี่ แปดพันหกร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวเรามาใช้เจ้าไก่ไซตามะต่อสู้กับนกกระจอกเทศสักทีหนึ่งเก็บดวงตาเพิ่มซิไก่ไซตามะกับนกกระจอกเทศพลังหมัดทะลวงอกเอาให้ไส้หลุดฮือเริ่มมาเปิดได้สวยห้าสิบห้าล้านกันเลยทีเดียว ยี่สิบหกล้านผ่านไป เฮ้ยหมัดยี่สิบแปดล้านนะผมเกือบครึ่งหลอดแล้วนะยังยังไม่พอ ต่อยให้มันแรงกว่านี้ห้าสิบห้าล้านสิเพื่อน เดี๋ยวก็พ่ายแพ้จนได้หรอกเฮ้ย เริ่มรู้สึกจะไม่ไหว คิห้าสิบห้าล้านครั้งเดียวเฮ้ยคิมันเยอะๆมันคิก็จริงแต่ว่าดันคิไม่แรงน่าผิดหวังอย่า คิแรงๆเพื่อน เออห้าสิบห้าล้านรัวๆสิ นี่แหละเอ้ยต้องให้เราพูดถึง โอ้ยห้าสิบห้าล้านสามตาติด สี่ตาติดหรือเปล่าไม่ เฮ้ย ยังไงก็ชนะเลือดเหลือแค่นี้ แหกอกมัน <laughs> ยอดเยี่ยมได้มาอีกเป็นพันนะผมนี่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก็บประจำวันอีกไม่นานโอเค กลับมาเจ้าลิงไก่สีชมพูนี่เล่นออนไลน์ครับผมผู้เล่น เก้าพัน แล้วเพื่อนอุ้ยปะทะเจ้าไก่เหลือง <laughs> ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่เหลืองหวัดดีจ้าชื่อแคทแคทลุย พลังหมัดรัวเข้าหน้าโอ้โห ตายแบบง่ายดายไม่เอาเพื่อนเอาตัวเลเวลหนึ่งมาสู้ งอแงแล้วนะเอ้ยไก่เกมเมอร์โอ้โหได้สังหารเจ้านี่อีกแล้วลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่เกมเมอร์ถึงนายจะเอาโฮโลแกรมมาสู้ก็หนีฉันไม่ทันกลัวหรือเปล่าเอ่ยก็ต้องกลัวอยู่แล้วสิถึงเอาโฮโลแกรมมาสู้ <laughs> บอลเกงกิยักษ์เอาไปกิน ว้า ไม่มีแรงคิดจะหนีเหือ สวัสดีเพื่อนทักทายโอ้โหท่ามกลางแม่พลังระเบิด เอ้ยชนะเจ้าไก่สิงโตแน่นอน <laughs> ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่แผงคอสิงโต ขอบใจที่นำชัยชนะมาให้ฉันอย่า จะได้ปิดจบได้สวยๆขอโทษด้วยอ้า หูยไก่แผงคอสิงโตที่ หน้าเหวอ <laughs> ลาก่อนเจ้าผุยผง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับวันนี้ก็เรียกได้ว่าปลดล็อก Achievement จนได้ดวงตามา มากมายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะรีบๆเล่นเลื่อนอันดับให้ไปถึงระดับ Mystical Glory กันนะทุกคนจะได้ สองแสน ดวงตาตรงนี้กันด้วยแม่ในคราวหน้านะครับผมใครที่คิดถึงเจ้าไก่ชนตัวไหนอยากจะให้พี่มาเล่นให้ดูกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตี รีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย ในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยมาอัปเดตข่าวสารในคราวหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ